สวัสดีทุกคนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะเราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทเฟส 2 นะคะซึ่งตอนนี้ทางภาครัฐก็ได้มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วว่าได้รับเงินแน่นอนก่อนช่วงตรุษจีนนะคะซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะคะเราก็นำ3คุณสมบัติว่าใครที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทเฟส 2 นี้บ้างเงินจะเข้าให้วันไหนแล้วเฟส 3 รับเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันได้ในคลิปนี้ค่ะอัปเดตเงินดิจิตอลเฟส 2 ล่าสุดนะคะสำหรับคนที่อายุเกิน 60 ปีจะต้องรู้เลยเนื่องจากว่าทางครม.มีการตรวจสอบอัปเดตเงินดิจิตอลเฟส 2 ล่าสุดโดยรัฐบาลจะแจกเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปซึ่งตรงนี้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุใครอยากได้รับเงินนี้ต้องรู้ 3 คุณสมบัตินี้นะคะถ้าหากว่าเรามีครบตามคุณสมบัตินี้นะคะก็รับเงิน 10,000 บาทกันไปเลยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ด้วยนะคะซึ่งสำหรับเงินดิจิตอลเฟส 2 นะทางกระทรวงการคลังก็จะแจกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะคะทางบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจไฟเขียวแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2ซึ่งคาดว่าคนที่ได้รับเงินก็จะได้รับก่อนช่วงตรุษจีนปีหน้าส่วนเฟส 3 นะคะก็คาดว่าน่าจะแจกในช่วงสงกรานต์ก็คือเดือนเมษายน 2568 นั่นเองค่ะตามที่นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรมีการประกาศที่การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 31 ที่กรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูว่าเดินหน้านโยบายรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินดิจิทัลเฟส 2 และเฟสถัดไปเพื่อโอนเงิน 10,000 บาทให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะนั่นก็คือ 3 คุณสมบัติคนที่จะได้รับเงินในรอบ 2 นี้ก็จะต้องเป็นคนที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะคะและ 2 จะต้องเป็นกลุ่มคนที่ไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มเปราะบางนั่นก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนพิการที่ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทไปแล้วนั่นเองนะคะและคุณสมบัติที่ 3 ก็คือจะต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งตอนนี้เขาปิดการลงทะเบียนไปแล้วถ้าหากใครที่อายุเกิน 60 ปีแล้วไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐถึงแม้จะไม่ใช่กลุ่มเปราะบางนะคะตรงนี้ก็ไม่สามารถรับเงินได้แล้วนะจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในช่วงที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนด้วยนะคะนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็มีการออกมาเปิดเผยในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวันจันทร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะคะว่าทางกระทรวงการคลังเตรียมเสนอเดินหน้านโยบายแจกเงิน 10,000 บาทเฟสต่อไป นั่นก็คือเฟส 2 นะคะ จะมีการแจกให้ในช่วงเวลาใดตรงนี้หลายๆคนอยากทราบนะคะ ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมก็น่าจะอยู่ในช่วงตรุษจีนนะคะ และจะขอให้เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปก่อนเนื่องจากว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเดือดร้อนสูงกว่า แล้วก็สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนั้นมีความสามารถในการหารายได้ต่ำกว่ากลุ่มอื่นด้วยนะคะ และมีความเป็นไปได้ว่าในการแจกเงินรอบ 2 หรือเฟส 2 นี้สำหรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะคะ ก็น่าจะแจกเป็นเงินสดเหมือนกับเฟสแรกนั่นก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กลุ่มผู้พิการก็คือกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะก็ให้กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปทุกคนนะคะ ก็เตรียมตัวเปิดบัญชีรอไว้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญจะต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักของตัวเรารอไว้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นธนาคารใดก็ได้ และสำหรับคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ที่ได้แน่นอนนะคะ เนื่องจากทางกระทรวงการคลังประกาศออกมาแล้ว ถ้าหากว่ามีคุณสมบัติครบตาม 3 ข้อนี้นะคะ เงินก็จะเข้าให้ในช่วงตรุษจีนปี 2568 ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ